เอา ไว้ มา
เอาเลือดจะลงไหมยัง
ฮะ
เลือดจะลงอ่ะ
ไปหาเลือดหน่อย นะหาเลือดหน่อย
มันก็จะลงมันไม่แดงมันก็จะบาดแดง
เอามาดิ
น้ำขี้ควายอยู่ไหนน้ำขี้ควาย ขี้ควายอยู่นี่
นี่ก็เดือดเดือดมั้ง
นี่คือการทำซ่า ซ่ามีหลายรูปแบบ
มีอะไรบ้าง
นะ
มีอะไรบ้างซ่า
ซ่าเน้นๆกับซ่าเนื้อๆ
ฮัลโหลกะ
เอาไม่ได้คุยกูนี่ พี่มากันเลยอ่ะได้
แกะ เชียบเลยเนี่ย
แล้วที่ตะวันแดงเขาเรียกซ่าอะไร
มันซ่าแบบสุด
ซ่าสุด
ลูกพี่ง่าย โอ้ย
ๆครับ
ลูกพี่เงี้ยเยี่ยมยัง
ลูกพี่
คูณนี่ ไม่บุกหัวบน
นะ
เส้นเลือดแตกในสมอง
ลูกพี่เหรอ
พี่เออะมึงเยี่ยมยังไงนี่
เป็นมันนั่งกันดีๆอยู่ อุบิเหตุหมด
คุณเจ๋งด้วย
ตีนตั้งผมเหรอ
ฮาโล บอกแล้วถ้าผมพี่บ้านมาเมื่อไรนะ
เออแดง
ประมาณสามเดือนอะ
แดงไฮแดงแดง นี่ต้องงี้
ประมาณสามเดือนอะเนาะเออ
นี่ไงสามเดือน
เล็กโกนมาเข้าโต๊ะเลยเนาะเหลือมๆก็เออ ตายแล้ว ไม่ต้องเล่นเก่งกันนะนะ
นั่นแหละเนาะ
ว่าผม
จะรอมือตกเก่าอะ
เจ็บเสียงคุณ
รับโอ้
พวกเงินได้เปรียบ ราคามัน มันซีเรียส โอ้ยเจ๊เอาเพิ่มมาหมด
ยึดอะยึดอะรู้จักไหมคำว่ายึดอะ
มึงลองเก๋มาเกี่ยวพอด้วยเออ